Traffic Channel T V Online.
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสมศักดิ์เฮียลุงผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel T V Online หรือสโลแกนใหม่ที่บกตั้งให้นักข่าวหนีเที่ยว แต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับเที่ยวมาหาข่าวที่ดีมีสาระขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนวันนี้เป็นวันสถาปนา กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปชมภาพข่าวแบบเรียลไทม์เลยครับ ว่า เขามีกิจกรรมอะไรดีๆ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง Traffic Channel T V Online เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานพิธีวางพวงมาลัยสักการะอนุสาวรีย์พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เนื่องในโอกาสวันสถาปนากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด วันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนถนนพหลโยธินเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลัยสักการะอนุสาวรีย์พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เนื่องในโอกาสวันสถาปนากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด โดยมีผู้บังคับบัญชาในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนอดีตผู้บังคับบัญชา ข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนและหน่วยงานอื่นๆร่วมพิธี กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันสถาปนากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในเวลา หกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพลตำรวจโทยงเกียรติมนปราณีตผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมคณะผู้บังคับบัญชาได้ร่วมกระทำพิธีบวงสรวงพระพุทธศรีประกายสิทธิ์ศาลพระภูมิและบวงสรวงอนุสาวรีย์พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ และในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีสดุดีและวางพวงมาลัยสักการะอนุสาวรีย์พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์และมอบโล่ประกาศเกียรติบัตรให้แก่ข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการตำรวจที่มีผลการปฏิบัติการดีเด่นเป็นที่ประจักษ์และมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรข้าราชการตำรวจ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ภายใต้สภาวะที่ประเทศไทยเผชิญกับภัยคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์ทำให้รัฐบาลและกรมตำรวจในขณะนั้นได้จัดตั้งตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่รักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนภายใต้คุณลักษณะสามประการคือ ทำการรบในระดับหน่วยขนาดเล็กได้อย่างทหาร ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมได้อย่างตำรวจและพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างข้าราชการพลเรือน โดยมีพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจเป็นผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนคนแรก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตำรวจตระเวนชายแดนได้ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนและพื้นที่ที่มีปัญหาความมั่นคงอย่างมืออาชีพโดยความเสียสละและอดทนยึดถือในอุดมการณ์ของตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในชีวิตและทรัพย์สิน พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน และเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืนโดยมีผลงานสำคัญในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมสำคัญในพื้นที่ชายแดนเช่น การปราบปรามยาเสพติด การปราบปรามการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเป็นต้น ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามที่เกิดภัยพิบัติต่างๆรวมถึงการดำเนินงานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อส่งเสริมการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารซึ่งปัจจุบันมีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนกว่า สองร้อยยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศ เมื่อเสร็จพิธี ผู้บังคับบัญชากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเรียนเชิญท่านประธานนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจประธานชมรมแม่บ้านตชดพร้อมข้าราชการตำรวจระดับผู้กำกับการขึ้นไปยังห้องรับรองห้องประชุมชัยจินดาและเชิญอดีตผู้บังคับบัญชาไปยังห้องสโมสรตำรวจตระเวนชายแดนห้องประชุมหนึ่งศูนย์หนึ่งเพื่อประกอบพิธีสงฆ์
Traffic Channel T V Online.